สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะครับ และวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ของน้องแอ้มชลธิชา มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ และปีนี้นะครับเป็นปีที่ 2 ที่น้องแอ้มพร้อมด้วยศิลปิน ชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ไม่ว่าจะเป็นหนิงหนิงคำพนาง หลิว วชิรารักษ์ เบิ้ลปทุมราช และน้องแอ้มชลธิชา ได้กลับไปมอบความสุขให้กับแฟนๆชาวจังหวัดอำนาจเจริญอีกครั้ง และงานนี้นะครับ สุดยิ่งใหญ่อลังการ และจัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ในวันที่ 2 เมษายน ชาวอำนาจเจริญ พร้อมใจกันเดินทางมาร่วมงานนี้นะครับ และเป็นงานที่ร่วมแรงร่วมใจกันของชาวจังหวัดอำนาจเจริญของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนภาครัฐและประชาชนได้มีส่วนร่วมในงานนี้นะครับ และที่สำคัญศิลปินชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆชาวจังหวัดอำนาจเจริญในงานนี้นะครับ ประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับงานนี้นะครับ และสิ่งที่ผมเห็นในงานนี้ก็คือ ชาวจังหวัดอำนาจเจริญให้ความสนใจและเข้าร่วมงานนี้นะครับ เยอะมากเลยทีเดียว และงานนี้นะครับจัดยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ การรำบูชาพระมงคลมิ่งเมือง ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมใจของชาวอำนาจเจริญ และมีผู้เข้าร่วมบูชาในงานนี้นะครับ ทุกอำเภอกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพื่อจุดประสงค์เดียวกัน อันเป็นหนึ่งเดียวกัน ได้เข้าร่วมงานอันยิ่งใหญ่นี้สักครั้ง โดยเริ่มต้นณพุทธอุทยาน พระมงคลมิ่งเมือง แล้วมายังหน้าศาลากลาง จังหวัดอำนาจเจริญ และยังได้ชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง ชาวอำนาจเจริญ ไม่ว่าจะเป็นหลิว วชิรารักษ์ หนิงหนิงคำพนาง แอ้มชลธิชา และคอนเสิร์ตจากเบิ้ลปทุมราช สุดยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และต่อมาก็ยังมี BCG Local Fair อำนาจเจริญ และจะมีศิลปินชื่อดังมามอบความสุขภายในงาน ในวันที่ 3 พบกับก้อยชาลินี ในวันที่ 4 พบกับยูกิไหทองคำ ในวันที่ 5 พบกับซีเรียสเบคอน และในวันที่ 6 พบกับคะแนนดัชนัน และภายในงานนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีความน่าสนใจหลายอย่าง อย่างเช่น สินค้าชุมชนระดับพรีเมียม กิจกรรมแจกของรางวัล ฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง และงานระดับจังหวัดอำนาจเจริญ งานดีๆ แบบนี้ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ และพอหลังจากที่น้องแอ้มเสร็จจากงานในวันที่ 2 ที่ผ่านมา น้องแอ้มก็ไม่รอช้านะครับ เตรียมเดินทางไปมอบความสุขกันต่อสำหรับงานในเดือนเมษายน ในวันที่ 3 เมษายน ในงานประจำปี วัดทุ่งเสดียง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ และจะเริ่มแสดงในเวลา 21นาฬิกา30 นาทีไปจนถึง 22นาฬิกา30 นาทีนะครับ ต่อมานะครับ สำหรับคิวงานต่อไปของน้องแอ้มในวันที่ 6 เมษายน ในงานประจำปี วัดเขาดินตำบลเขาดินอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราเริ่มในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกา ในวันที่ 7 เมษายน ในงานโรงเรียน บ้านตำแยตำบลแคนอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เริ่มในเวลา 20 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกานะครับ ในวันที่ 9 เมษายน ในงานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระปฐมมหาชนก ณ สนามบึงพระชนก เกาะเทโพ จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งจะเริ่มในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับคุณผู้ชม ในวันที่ 12 เมษายน ในงานประจำปี วัดเขานางบวชตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เริ่มในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับ ในวันที่ 13 เมษายน ในงานวัดบ้านคำหนามแท่ง ตำบลนาคาย อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะเริ่มในเวลา 23 นาฬิกาไปจนถึง 24 นาฬิกานะครับ ในวันที่ 14 เมษายน ณ วัดนิคมเกษม บ้านคำสมิง ตำบลเกษม อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะเริ่มในเวลา 24 นาฬิกาไปจนถึงตี 1ของวันนะครับ และงานนี้นะครับ น้องแอ้มก็จะขึ้นดึกพอสมควรนะครับ ในวันที่ 15 เมษายน ในงานวัดโคกระกา ตำบลทับไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งจะเริ่มในเวลา 21นาฬิกา30 นาทีไปจนถึง 22นาฬิกา30 นาทีในวันที่ 17 เมษายน ในงานวัดเพชรสมุทรวรวิหาร หลวงพ่อบ้านแหลม ตำบลแม่กรอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม เริ่มในเวลา 21นาฬิกา30 นาทีไปจนถึง 22นาฬิกา30 นาทีนะครับ และมาปิดท้ายในวันที่ 26 เมษายน ในงานฉลองเปิดตลาดใหม่ชิลมาร์เก็ตพัทยาใต้ จังหวัดชลบุรี เริ่มในเวลา 20นาฬิกา30 นาทีไปจนถึง 21นาฬิกา30 นาทีนะครับ และนี่ก็คือคิวงานทั้งหมดของน้องแอ้มชลธิชา ในเดือนเมษายน ประจำปี 2568 นะครับ เจ้าภาพงานนะครับ ก็ยังสามารถเพิ่มเติมคิวงานน้องแอ้มได้อีกนะครับ รักและเอ็นดูน้องแอ้มกันเยอะๆด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความน่ารัก ความปังล่าสุดของน้องแอ้ม ในเดือนเมษายนที่ FC แฟนคลับของทุกภาค ทุกจังหวัดต่างรอคอยการมาของน้องแอ้ม อยากเห็น อยากฟังเพลงเพราะๆจากน้องแอ้ม ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ก็อยากจะไปชมความน่ารักสดใส อยากมาฟังเสียงหวานๆเสียงเพราะๆของน้องแอ้ม หรือจะเข้าไปชมผลงานของน้องแอ้ม ได้ที่ช่อง YouTube ของ GMM Grammy Gold ได้อีกช่องทางนะครับ เข้าไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับ ในวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของครูสลาคุณวุฒิครูผู้สร้างศิลปินและผลงานต่างๆ มากมาย ให้แฟนๆทุกท่านนะครับ ได้ชมกัน ในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะครับ ก็ขอให้ครูสลาคุณวุฒิท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขตลอดปี มีผลงานให้แฟนๆได้รับชมกันเยอะๆนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ และในปีนี้นะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามข่าวสารต่างๆ ของน้องแอ้มชลธิชา ต่างร่วมยินดีกับข่าวนี้ของน้องแอ้ม ซึ่งได้โพสต์ไว้ล่าสุดที่ผ่านมากับข้อความที่ระบุว่าเจอกันปีหน้า จบแล้วปีหนึ่งไปต่อปี 2ครับพี่น้อง นั่นก็แสดงว่าน้องแอ้มกับการเรียนในตอนนี้นะครับคุณผู้ชม ได้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับปีการศึกษาที่ 1 และเป็นการที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ ถือว่าเก่งมากเลยทีเดียว ที่สามารถแบ่งเวลาในการเรียนการทำงานไปด้วยนะครับ มันไม่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม และ FC แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชา ต่างเข้ามาชื่นชม กว่าจะก้าวผ่านพ้นในแต่ละเรื่องในแต่ละวัน การเรียนรู้และฝึกฝนสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เล่นดนตรีทำให้เกิดการพัฒนาความสามารถต่างๆ มากมาย และเป็นอีกปีที่น้องแอ้ม ได้ทำให้เห็นแล้วว่ากว่าจะก้าวมาสู่จุดๆนี้ หากเราไม่มีความพยายาม ความอดทน โดยมีเพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้องกำลังใจจากครอบครัวทำให้ก้าวผ่านในสิ่งที่คิดว่ายาก แต่มันก็ก้าวผ่านมาได้นะครับคุณผู้ชม จนประสบความสำเร็จในปีที่ 1 ก็ขอให้เติบโตอย่างมั่นคงและแข็งแกร่ง เป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวดีต่างๆ มากมายในเดือนเมษายน และเป็นวันพิเศษหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมใน KDM 108 ก็ขอให้มีความสุขสมหวัง ดังที่ตั้งใจเอาไว้ เงินทองไหลมาเทมา มีความสุขกันทุกท่านนะครับ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่และฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมตลอดเรื่อยมา สวัสดีครับ